อันนี้เป็นปางลีลาครับ
อืม
แบบสุโขทัยครับ
อืม อ๋อสุโขทัยจะมีความอ่อนช้อย โค้งเว้า
ปางลีลาครับ
อ่าใช่แถบนี้สุโขทัยครับ
นี่ครับ
แถบนี้ยังสุโขทัยอยู่ครับอันนี้เริ่มลพบุรีแล้วครับพี่โป้ง นี่เริ่มมาลพบุรีแล้ว ปางมารวิชัย
ก็ ปะปนกันไปครับ
ครับ
โอ้นี้ เมียนมาแน่นอนครับ
ตอนนี้หรือเปล่าครับ
ที่มาจากเขาเขียนไว้เลยว่าย่างกุ้งนี่เห็นไหม
อ๋อ
ผมว่าเดาไม่ผิด
เฮ้ยเมียนมาทำไมเหมื
นี่เป็นลักษณะแบบนี้
อนพระจีนฮ่องกงเลยอ่ะ
ไม่คุณดูจากชุดใช่ใช่คุณไปดูที่เมียนมานะพระจะออกตรงนี้หมด
ดูเครื่องทรงดิ อ๋อเหรอ
คุณเห็นบ่อยๆคุณจะรู้เลย
แบบจีวรจะมีความ
ใช่ใช่
คิ้วจีบ อื
นี่แหละครับตลอด
ม
แล้วเพดานก็สวยงามครับ
อืม อ่ะโอเค
ครับ
อันนี้แหละครับพี่ป้องยุคอะไรครับ
คุณดูเลยครับ
ลพบุรีครับ ปางเทศนาฮะ
ครับ
อืม
ดูมีความร่มรื่น
ก็วันนี้ลมเย็นอากาศดี
ใช่นี่คือสุดสุดแล้วครับ
อือหือ โอเคครับเราออกไปดูข้างนอกดีกว่า ผม อยากจะดูว่าเห็นวัดนี้ตอนแรกผมไม่นึกว่าใหญ่ขนาดนี้นะแต่เมื่อกี้เท่าที่มองดูด้วยสายตาเนี่ยฮะ บริเวณเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่นี่แค่บริเวณ
มันมีโรงเรียนด้วยนี่จำได้ไหมมีเด็กวัดเบญจมะเนี่ยที่ชอบเดิน
มีดิครับ
เดินผ่านโรงเรียนเราอะ
มีครับ นี่เป็นแค่บริเวณโบสถ์เองนะครับ
อืม
โหแล้วก็ด้าน หลังของ โบสถ์นะครับก็
ว้าว
สวยงามมากครับ
ว้าว
งดงามจริงๆ โอ้โห มุมนี้เรียกว่าผมไม่เคยเห็น มุมนี้ของโบสถ์วัดเบญจมบพิตรมาก่อนเลยนะครับ